โอ้ยปวดท้องจังเลย
เพื่อน เป็นไรอ่ะปวดท้องเหรอ
ใช่เราปวดท้องมากเลย ท้องเสียตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยอาการแบบนี้เธอต้องไปกินอาหารที่ไม่ดีมาแน่เลย
นั่นสิ นั่นสิ เมื่อวานฉันต้องไปกินอาหารขนมที่ไม่สะอาด หรือพวกอาหารที่ไม่ปรุงสุกมาแน่ๆเลย
ไหนเธอลองนึกดูสิว่าเมื่อวานนี้เธอไปกินอะไรมาถึงได้มาปวดท้องเอาแบบนี้
เมื่อวานเหรอ ก็ตามนี้เลย เราว่าเราก็เลือกกินอาหารที่ปรุงสดใหม่นะ ส่วนขนมเราก็เลือกที่เราอยากกินอ่ะ
เราคิดว่าไม่น่าเป็นที่อาหารแล้วนะ เพราะว่าแม่ครัวก็ปรุงอาหารสดใหม่ทุกครั้ง งั้นเราไปดูที่โรงอาหารกัน
ไปสิ ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติ นักเรียนคนอื่นจะได้ไม่ต้องปวดท้องตามนายไปด้วยไง
เนี่ยขนมเมื่อวานที่เราเลือกซื้อกินตอนพักเที่ยง
ไหนมาดูสิ เฮ้ย นี่มันหมดอายุแล้วนะ
และขนมอันนี้ก็ไม่ติดฉลากแสดงรายละเอียด และยังไม่มีเครื่องหมายอย.ด้วย
ที่พวกเธอพูดมานี่มันคืออะไรเหรอ แล้วเราท้องเสียเพราะขนมพวกนี้หรือเปล่า
นี่เธอไปอยู่ที่ไหนมา ก็ที่พี่ๆแกนนำออยน้อยเขาได้ประกาศผ่านเสียงตามสายตอนพักเที่ยงยังไงล่ะ ฉลากอาหารเนี่ยเป็นข้อมูลที่แสดงโภชนาการของอาหารนั้น อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ระบุรายละเอียดของชนิด และปริมาณสารอาหารที่มีไว้ในอาหารนั้น
ใช่แล้วฉลากอาหารเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะบอกว่าอาหารนั้นผลิตที่ใด มีส่วนประกอบอะไร มีการปรุงการเก็บรักษาอย่างไร ผลิตเมื่อไหร่ รวมไปถึงบอกวันที่หมดอายุด้วย แบบขนมซองนี้ที่หมดอายุไปแล้ว
นี่นี่และที่สำคัญมาก ๆ คือเครื่องหมายอย.ที่แสดงให้ผู้บริโภคอย่างเราทราบว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้น ได้ผ่านการพิจารณาด้านคุณภาพและความปลอดภัย ถูกต้องตรงตามมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
แบบนี้นี่เองที่เราไม่นั่งปวดท้องแถมท้องเสีย เพราะเราไม่รู้จักการเลือกซื้อสินค้าด้วยการอ่านฉลาก
ก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อสินค้า อาหาร ขนม หรือว่ายารักษาโรคก็อย่าลืมมองหาฉลากสินค้า หรืออย.กันก่อนนะคะ
อยน้อยอ่านฉลากอย่างฉลาด
อย.น้อยอ่านฉลากอย่างฉลาด
ก่อนเชื่อ
ก่อนช็อป
ก่อนแชร์